เอียงจนไหลพับเลย อืม
ทำไมอ่ะ ไม่อ่ะ <laughs> ทุกวันนี้เอาเอเคไว้เป็นปืนแต่ง
มีห้ออยู่นะ เนี่ยมันผมถนัดเอเคอ่ะ เล่นแต่เอเคก็ พอจับปืนอื่นมันเหมือนเป็นยังไงไม่รู้อ่ะพอเวลายิงอ่ะ มันคุมไม่ค่อยอยู่
โอ้ได้สกนอบอแล้วมั้ง
อ๋อ
โอ้โอ้อะไรแหลกแหลก วะ เกมแล้วนะเนี่ย พี่คิราได้สกียัง เนี่ย
Using adrenaline shot now.
ข้างบนเด้อ
The airdrop is coming.
อ๋อมีคนเจ็บอ่ะ
แหลกว่ะ นั่นฮอเห็นฮอแล้วไม่ไปเด้อ เห็นฮอแล้ว
หมด
Engaging the enemies. Enemy down. The airdrop is coming.
หมดแล้วใช่ปะเก็บไม่ได้เลยใช่ปะ
เก็บได้
The enemy.
เฮ้ย
บอทบอทบอท
เก็บปืนได้อยู่
Using adrenaline shot now.
มีตัวมาช่วยด้วย
บนเขา น็อกบนเขาน็อก ซ้ำไม่เดียว
น็อกสอง น็อกสอง
เฮ้ยหมามึง ศพมันอยู่ไหนอะไม่มีลูกปืน
ฮะ
มันลงไปมันลงมันลงมันลง อืม ไอ้นี่
Using first aid kit now.
เดี๋ยวผมปั๊มเกาะก่อน
โอ้ยแหลกโว้ย
The airdrop is coming.
มันหมดตี้ไหมเนี่ย
น่าจะหมดนะ
เท่าไหร่700น่าจะพอ
ไปเข้าวง
เออ
ไอ้โบนมาตั้งตรงนี้ไอ้โบนมาตั้งตรงนี้
อัพ skill
โอ้ยเชี่ยแล้ว มีฮอแตกอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว เฮ้ยเชี่ย
ข้างล่าง หลัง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  กี่ตัว
ที่ไหนเชีย ข้างล่างตัวเดียว
Engaging the enemy.
มีรถมีรถ
ข้างล่างตัวเดียว
ที่ไหน
The airdrop is coming.
หมดที่ โหฟีนิกซ์ด้วยนะ มันจะชนนะระวังรถชน
ม่วงปะ
อืม ไม่มีอะไรเลยศพพวกนี้ ใช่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 
เกตอัปเกตอย่าลืมเอาอัปเกตด้วย เล็กไปเองพี่
เดี๋ยวนะ เห็นมันไหม มันอยู่ไหน
ไม่มีตัวใช่ปะ
นั่นน่ะ มีจุดแดงๆอ่ะเห็นไหม
มันคนสเกลเท่านั้นที่ถึง
จุดที่ยิงนี่หว่า จุดที่ยิง เหลือตัวเดียวแหละ
โอ้เกือบตายเลยเหลือหก
อืม หมด อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
Adrenaline shot now.
อ๋อตกเกลือนเลย
ลงมาละ
Engaging the enemies.
อ่ะฮะ
The airdrop is coming. Using first aid kit now.
ไม่มียาม่วงมันบวกลำบาก
Using adrenaline shot now.
อ๋อ
อ้าวชิบหายแล้ว
เอ้ยยิงกลางอากาศไอ้แม่ย้อยยิงกลางอากาศ
Enemy vehicle is nearly done for. Enemy down.
ดึงได้ไหม
Enemy eliminated.
ตายตาย
คนหนึ่ง มาดึงคนหนึ่ง โดดลงมาดึงหน่อยได้ไหม
ลงแล้วลงแล้ว
ฮัลโหล
ก็ลงไป
thank you
เอาระเบิดควันลงปกให้หน่อย
นี่เป็นงาน
Using adrenaline shot.
ความรัวๆเลยนะโอ้โห
Using adrenaline shot now.
<laughs> ขนาด
Engaging the enemies.
แล้วเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวยิงสเกลให้ในบ้าน
The airdrop is coming. Engaging the enemy. Enemy down.
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง พี่กินนะเอ้ยเชี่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 ยสไนสไนสไน
โอ้ ตาย
พี่กินนะกล่องที่เล็กดี
เครื่องบินมานะระวังด้วย เฮ้ย โอ้โห มันลงมาชาร์จ สองตัวสองตัว มันคานมันยังยิงปืนได้นะ ดึงเพื่อนคนหนึ่ง นะฮะเบอร์สี่ perk ทองที่ศพผมอะ perk ทองอะ
โอเคจ้ะโอเค
เอ้ยมันสโนหนีแล้วตัวนั้น
โอ้โอ้มันเอา
นะยิงตัวกลางถนนก่อน เดี๋ยว mark ศพไว้ให้หน่อยนะผมจะลงที่ศพมันมามันจะเอา tag เพื่อนอ่ะ
ฮอมาแล้วฮอมาแล้ว
มันจะชาร์จแน่เลย ใกล้ airdrop ด้วยไง ลงกลับเอาศพเดิมเลย นี่ ศพเราอยู่ไหนเอ่ย
มียามี ใช่ใช่ใช่ โดนแล้ว แล้วมากล่องนี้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 มันมี
Loot box here.
ปืนแต่งหรือว่าไปเอากล่องไอ้ดอกก็ได้อะ เสียงนี้ ใช่ใช่ไหมเสียงนี้
The airdrop is coming.
เสียงรถถังหรือเปล่า
เอาขอสักหลอดหน่อยครับ ผมเข้าชาร์จไหม อ่าโอเค
Enemy is near.
เดี๋ยว เก็บลูกปืนก่อน
Never mind.
ทางบ้านไหนอะ อ๋อ
Enemy is near.
อ๋อ
ทำไม airborne ยังไม่ airborne มันยังไม่ชาร์จเราอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตรงฮอแตกตรงฮอแตกข้างบนเนินบนเนินบนเนินใช่ใช่ใช่
บนเนินรถถังอยู่บนเนิน รถถังบนเนิน ยัดให้ระเบิดเลยมันลงแล้วมันลงแล้ว เข้าวงเข้าวงเข้าวง เดี๋ยวนะ
โอ้ยแหลกแหลกโว้ย
เห็ดมันอยู่ไหนเอ่ย ไม่เห็นไม่มี
น่าจะอยู่ตรง airdrop อะ
ในวง เหลือตัวเดียวเองนะ อ้าวหมด